โควิด สิบเก้า สามารถทำให้เราพบปะทำกิจกรรมร่วมกันไม่ได้ แต่เราก็สามารถสื่อสารแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ คณะกรรมการชมรม สมาคมผู้เลี้ยงกุ้งจันทบุรี ยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทำหน้าที่นี้ วันที่ หก เจ็ด แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่นี่ จันทบุรี ที่นี่ งานกุ้งจันท์ครั้งที่ ยี่สิบห้า twenty-five Hybrid Vitual chanshrimp days พบกับการนำเสนอสินค้าในรูปแบบใหม่ พบกับผู้ค้าปัจจัยการผลิตผ่านโปรแกรม Zoom Webinar
วันเวลาพัดพาจนถึงวันนี้ ขอบคุณอีกที่น้ำใจที่มีต่อกัน บางครั้งก็อาจจะมีเงียบงัน เวลาผ่านพัน คนจันทร์ก็ยังรวมใจ เรารวมกันรับรองหลักการก้าวไกล หนึ่งคนหนึ่งใจสายใยร่วมแรงผลักดัน คงพบทางออกที่ดีร่วมกัน ร่วมใจฝ่าฟัน ผ่านพบทางที่ดี มาถึงวันนี้ไม่เนิ่นช้า รวมแรงกันมา กุ้งจันจะได้สดใส แนวคิดเรื่องวิชาการกว้างไกล เกษตรกรกุ้งไทย เราต้องเรียนรู้กัน เรายินดีพร้อมทำด้วยความเต็มใจ หากผิดพลั้งไปต้องขออภัยอีกที ยอมรับทั้งติและชม ยินดี งานกุ้งอีกปี พร้อมแก้ไขเพิ่มเติม มาถึงวันนี้ไม่เนิ่นช้า รวมแรงกันมา กุ้งจันจะได้สดใส แนวคิดเรื่องวิชาการกว้างไกล เกษตรกรกุ้งไทย เราต้องเรียนรู้กัน เรายินดีพร้อมทำด้วยความเต็มใจ หากผิดพลั้งไปต้องขออภัยอีกที ยอมรับถึงติและชม ยินดี งานกุ้งอีกปี พร้อมแก้ไขเพิ่มเติม ยอมรับทั้งติและชม ยินดี งานกุ้งอีกปี พร้อมรับใช้ดัง เดิม